สวัสดีค่ะเซลเมโคราชฮอนด้าหน้าเซฟวันค่ะ วันนี้เมย์พาทุกท่านมาชมรถยนต์ Honda ที่เมย์เตรียมส่งมอบนะคะสำหรับเดือนสิงหาคม กับทั้งสองคันนะคะ Honda City รุ่น SCVT คันนี้นะคะสีขาวทับเปต้าราคา 579,500 บาท และอีกหนึ่งคันนะคะกับสีดำคริสตัลราคารวมค่าสี 585,500 บาทค่ะ ซึ่งทั้งสองคันนะคะเป็นรถของลูกค้าเมย์เองค่ะ เป็นลูกค้าที่ทักเข้ามาทางเพจเซลเมโคราชฮอนด้านะคะ เมย์จัดส่งใบเสนอราคาให้ลูกค้าตัดสินใจ โอนจองเข้าบัญชีบริษัท จากนั้นเตรียมเอกสารรออยู่ที่บ้าน เมย์มีบริการทำสัญญาไฟแนนซ์ถึงที่ ไฟแนนซ์อนุมัตินะคะ ก็รอรถมาลง เมย์ confirm ในส่วนของการติดอุปกรณ์ตกแต่ง ให้ลูกค้ามีสิทธิ์เลือกนะคะ ในส่วนของเปอร์เซ็นต์ฟิล์ม คันขาวค่ะ ลูกค้าเลือกบานหน้า 60% รอบคัน 80% และคันสีดำ ลูกค้าเลือกบานหน้า 40% รอบคัน 60% ค่ะสำหรับสีดำทำไมราคาสูงกว่านะคะ เนื่องจากว่าสีดำเป็นสีมุกนะคะ จะเป็นสีพิเศษนะคะ ก็มีค่าสีเพิ่ม 6,000 บาท จากสีปกติค่ะ ทั้งสองคันนะคะ ติดอุปกรณ์ตกแต่งจัดเต็มทั้งสองคันเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะ แตกต่างที่สปอยเลอร์ด้านหลัง นอกนั้นเหมือนกันทุกอย่างเลย เดี๋ยวเมย์จะพาชมทุกจุดนะคะว่ารถยนต์ Honda ที่เตรียมส่งมอบของลูกค้าเมย์ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งอะไรกันบ้างค่ะสำหรับรถยนต์ Honda City นะคะ ต้องบอกก่อนว่ามาด้วยกำลังเครื่องยนต์ 1,000 cc VTEC Turbo 122 แรงม้าค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 3 สูบ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ CC น้อยแต่ว่าแรงและประหยัดค่ะ ความประหยัดสูงสุดนะคะ 23.8 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวค่ะ ทั้งสองคันไม่มีความเดิมอยู่เลยนะคะ เนื่องจากว่าแต่งจัดเต็มทั้งคันนะคะ ก่อนที่จะแต่งนะคะ รุ่นเดิมของคันนี้นะคะ ก็เป็นล้อกระทะมีฝาครอบล้อขนาด 15 นิ้วค่ะ ไม่มีชุดแต่งด้านนอกเลยนะคะ ในส่วนของสเกิร์ตสปอยเลอร์ทั้งหมดเป็นการติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มนะคะ ติดตั้งที่ศูนย์โดยช่างของ Honda ที่ผ่านการฝึกอบรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของการติดอุปกรณ์ตกแต่งและทุกชิ้นนะคะ ก็ถูกสั่งจากห้องอะไหล่ของ Honda ชิ้นไหนเป็นของแท้เดี๋ยวเมย์จะแจ้งให้ทราบนะคะ เริ่มต้นกันเลยค่ะสำหรับคันสีดำนะคะ ติดตั้งฟิล์มเซรามิก 3M S Edition นะคะ เป็นรายการแถม อย่างที่เมย์ได้แจ้งไป บานหน้าเลือก 40% รอบคันเลือก 60% ค่ะ สีดำ 60 สำหรับรอบคันแล้วก็ 40 สำหรับบานหน้านะคะ เมย์ออกบัตรรับประกันให้ 7 ปีเต็ม ติดตั้งที่ศูนย์โดยช่างฟิล์มของ 3M ราคานะคะค่อนข้างสูงทีเดียวสำหรับฟิล์มเซรามิก 3M S Edition หากลูกค้าไปติดตั้งตามร้านประดับยนต์ด้านนอกนะคะ ก็ราคาอยู่ที่ 16,500 บาทค่ะ สำหรับคันนี้นะคะติดตั้งสเกิร์ตรอบคัน ชิ้นงานจะเป็นชุดของโมดูโลโมไอค่ะสำหรับด้านหน้านะคะเป็นชิ้นงานของโมไอเป็นชิ้นใหญ่ชิ้นเดียวเลยค่ะสำหรับชิ้นงานสเกิร์ตด้านหน้า ถูกติดตั้งที่กันชนด้านล่างนะคะ สำหรับคันสีดำนะคะ ก็ ชิ้นงานก็จะเป็นสีดำนะคะ เป็นชิ้นใหญ่ติดด้านล่างแบบนี้เลยนะคะสำหรับสเกิร์ต จะเห็นได้ชัดเจนถ้าเป็นคันสีขาวเนื่องจากว่าชิ้นงานของสเกิร์ตจะตัดกับสีรถได้ชัดเจนแบบนี้นะคะ สเกิร์ตด้านล่างแบบนี้ค่ะ ชิ้นงานของสเกิร์ตนะคะ ชุดนี้โมไอค่ะสำหรับชิ้นงานด้านหน้า ทั้งสองคันติดตั้งชุดเดียวกันนะคะโมดูโลโมไอค่ะ สำหรับสเกิร์ตด้านข้างนะคะ ชิ้นงานจะเป็นของโมดูโลค่ะ จะมีสัญลักษณ์ของคำว่าโมดูโลนะคะ ติดตั้งที่ชิ้นงานของสเกิร์ตค่ะ บ่งบอกของความเป็นชุดแต่งแท้นะคะของ Honda ค่ะ ล้อนะคะ เปลี่ยนเป็นล้อแม็กหรือว่าล้ออลลอยค่ะ ขนาด 15 นิ้วนะคะ เปลี่ยนเป็นแม็กโมดูโลค่ะ ดีไซน์ของแม็กนะคะก็จะเป็นโครเมียม ตัดกับสีดำเงาค่ะ เป็นแม็กน็อต 4 รูนะคะ ขนาด 15 นิ้ว ส่วนยางจะใช้ยางติดรถยนต์ตัวเดิมนะคะ จะเป็นของ Maxxis ขนาดของยางค่ะ 185 60 R15 ยางรถยนต์นะคะสำหรับรถใหม่ Honda รับประกันคุณภาพของยางให้ไม่เกิน 2 ปี หรือ 50,000 กิโลเมตรค่ะ ด้านหลังนะคะ ชิ้นงานสเกิร์ตก็จะเป็นแบบโมไอนะคะ ดีไซน์แบบท่อคู่ ดีไซน์ของสเกิร์ตจะดีไซน์เป็นท่อคู่นะคะ จะไม่ใช่ท่อจริงนะคะ จะเป็นชุดแต่งของสเกิร์ตเท่านั้น ส่วนสปอยเลอร์ด้านบนค่ะ สปอยเลอร์นะคะ ปีกที่อยู่ด้านบน คันสีดำนะคะ จะแต่งแบบโมไอนะคะ ชุดแต่งแบบโมไอ สปอยเลอร์แบบโมไอนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ค่ะ เมย์มีให้เลือก 2 แบบ ชอบแบบนี้นะคะ ชุดนี้โมไอหรือชอบแบบ RS ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ RS เหมือนที่ติดตั้งในรุ่น RS จากโรงงานเป๊ะเลยนะคะ แต่ข้อพิเศษค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้ ชอบสีดำนะคะ ก็เลือกสีดำหรือชอบสีเดียวกับตัวรถก็สามารถสั่งได้นะคะ มีให้เลือก 3 แบบค่ะ โมไอ RS สีดำหรือ RS สีเดียวกับตัวรถนะคะ ในส่วนของสปอยเลอร์ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เมย์ยังแถม เซ็นเซอร์ถอยหลังให้ 2 จุดค่ะ ทำสีเดียวกับตัวรถนะคะ เซ็นเซอร์จะส่งเสียงร้องเตือนนะคะ เวลาที่ผู้ขับขี่ใส่เกียร์ถอยหลังหรือว่าเกียร์ R จะจับระยะสิ่งกีดขวางที่อยู่ด้านหลังนะคะ ประมาณ 1 เมตรถึง 1 เมตร 50 เซนติเมตรนะคะ เมื่อผู้ขับขี่ขับใกล้สิ่งกีดขวางนะคะ เสียงร้องเตือนก็จะร้องถี่ขึ้นเรื่อยๆทำให้สามารถชะลอความเร็วหรือว่าแตะเบรกได้ทันค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีคิ้วกันศาสตร์ค่ะ เป็นรายการแถมคิ้วกันศาสตร์นะคะ จะถูกติดตั้งที่ขอบประตูด้านบน แล้วก็จะมีตัวล็อก เป็นปุ๊กล็อกนะคะ ตัวนี้จะมีเฉพาะชุดแต่งที่เป็นของแท้เท่านั้นเพื่อยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานยิ่งขึ้นนะคะสำหรับคิ้วกันศาสตร์ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีคิ้วตกแต่งซุ้มล้อด้านหน้าด้วย เป็นของแท้นะคะสำหรับคิ้วตกแต่งซุ้มล้อ ดีไซน์ก็จะเป็นโครเมียม มีคำว่า City อยู่ตรงกลาง แล้วก็ด้านในจะเป็นสีดำเงาค่ะ พอติดแล้วก็จะดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับคิ้วตกแต่งซุ้มล้อด้านหน้าค่ะ นอกจากนี้นะคะยังติดตั้งไฟตัดหมอกด้วยนะคะสำหรับไฟตัดหมอกเป็นของแท้ค่ะ แบบเดียวกับรุ่น RS เลยนะคะ ไฟจะเป็นแบบ LED แล้วก็ช่าง Honda จะทำการเปลี่ยนสวิตช์ก้านไฟให้ด้วย สามารถควบคุมการเปิด และปิดไฟตัดหมอกจากก้านไฟได้เลยนะคะ ซึ่งเดิมในรุ่นนี้จะไม่มีไฟตัดหมอก พอช่าง Honda เปลี่ยนไฟตัดหมอกก็เพิ่มเติมในส่วนของก้านไฟตัวนี้ให้ด้วยนะคะ เปิดปิดไฟตัดหมอกจากสวิตช์ก้านไฟด้านใน แต่การเปิดปิดไฟตัดหมอกจะต้องเปิดไฟหรี่หรือไฟหน้าควบคู่ด้วยไฟตัดหมอกถึงจะทำงานนะคะ นอกจากนี้ทั้งสองคันยังทำเคลือบเซรามิกด้วยนะคะ ทำให้รถดูเงางามนะคะ ฝุ่นจับได้ยากแล้วก็เวลาที่ฝนตกหรือเวลาที่เราฉีดน้ำใส่รถนะคะ รถก็จะ สังเกตได้ง่ายๆก็คือน้ำจะกลิ้งอยู่บน ตัวรถนะคะ จะไม่เกาะ เพราะว่าเราทำเคลือบเซรามิกให้นะคะ เคลือบเซรามิกราคาปกติ 35,000 บาท เป็นแพ็กเกจ6ครั้งนะคะรับประกันให้รับประกันให้3ปีเต็มนะคะสำหรับเคลือบเซรามิกจาก 3M ค่ะ ทั้ง2คันทำเรียบร้อยแล้วนะคะรถก็จะดูเงางาม เดี๋ยวก่อนส่งมอบเมย์จะเก็บงานให้อีกรอบหนึ่งนะคะ ให้ช่างเช็คทำความสะอาดให้อีกรอบหนึ่งค่ะ เดี๋ยวพาไปชมด้านในกันบ้างนะคะ สำหรับทั้งสองคันนะคะ อย่างที่เมย์บอกแต่งเหมือนกันเลย ด้านในก็จะมีในส่วนของเบาะหนังนะคะ เดิม ในรุ่น S จะเป็นเบาะผ้าค่ะ ทั้งสองคันนะคะ ลูกค้าของเมย์ทั้งสองท่าน เลือกเบาะหนังสีดำตะเข็บสีแดงเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะ เดี๋ยวพาดูคันสีดำก่อน ตะเข็บสีแดงนะคะ เบาะสีดำค่ะ มีรับประกันให้3ปีเต็มนะคะ แล้วก็ถุงลมในเบาะทำงานได้อย่างเป็นปกตินะคะ มีออกบัตรรับประกันให้ด้วย มีหน้าจอเครื่องเสียงแบบสัมผัสทัชสกรีนนะคะ เป็นจอ Android แล้วก็มาพร้อมกับกล้องสองภาพด้านหลังด้วย เบาะหนังก็ดูสวยงามค่ะ ทำความสะอาดง่ายนะคะ คันสีขาวนะคะ ก็ ติดเบาะหนังสีดำตะเข็บสีแดงเช่นเดียวกันค่ะ เหมือนกันเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีไฟส่องเท้า มีแป้นวางเท้าดีไซน์สปอร์ตนะคะ มีคิ้วบันไดหรือว่า scuff plate แบบมีไฟด้วยนะคะ ทั้งสองคันแต่งเหมือนกัน หน้าจอเครื่องเสียงเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็ติดตั้งกล้องบันทึกวิดีโอหน้ารถนะคะ ของแท้จาก Honda เป็นกล้องของ Modulo นั่นเองค่ะ สามารถดาวน์โหลดคลิปวิดีโอนะคะ โดย ดาวน์โหลดแอป DVR Link นะคะ เพื่อเชื่อมต่อระหว่างโทรศัพท์กับกล้องบันทึกหน้ารถนะคะ สามารถดึงไฟล์วิดีโอเข้ามาไว้ในโทรศัพท์มือถือได้เลย เป็นหลักฐานเป็นพยานให้กับผู้ขับขี่ได้นะคะ สำหรับคันสีขาวนะคะ ส่งมอบกันพรุ่งนี้เช้าขึ้นเทรลเลอร์เย็นนี้ค่ะ ปลายทางจังหวัดชลบุรีนะคะ ส่วนสีดำคันนี้ค่ะ ลูกค้าอยู่จังหวัดสุรินทร์นะคะ จะมารับรถวันที่ 9 เดือน 9 แต่ว่าชำระค่าใช้จ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ชำระให้เมย์ตั้งแต่วันที่ 29 ที่ผ่านมานะคะ ทั้งสองคันพร้อมส่งมอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับท่านใดสนใจ ชอบแล้วก็อยากได้รถ Honda ที่แต่งแบบนี้ในสไตล์ของเซลเมย์นะคะ ก็ ทักหาเมย์ได้ที่เพจเซลเมย์โคราชฮอนด้าค่ะ เมย์ตอบเองทุกแชทนะคะ ทุกคำถามที่ถามเข้ามา ทุกโปรโมชั่นที่เสนอให้นะคะ เป็นการคิดแล้วก็นำเสนอของเมย์เอง โดยส่วนตัวชอบแต่งรถอยู่แล้วด้วยนะคะ ก็จะ แนะนำลูกค้าว่าแต่งไปเลยตั้งแต่วันรับรถจะดีกว่า เนื่องจากว่าอุปกรณ์ตกแต่งทุกชิ้นนะคะ ติดตั้งโดยช่าง Honda แล้วก็มีรับประกันให้ทุกชิ้น ในส่วนของประกันภัยชั้นหนึ่ง คุ้มครองชุดแต่งให้ด้วยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปเสียเวลานะคะ เสียค่าใช้จ่ายในการไปติดตั้งเพิ่มทีหลังนะคะ ครบจบที่ศูนย์ได้เลยโดย ให้เมย์ดูแลให้นะคะ ท่านใดสนใจก็สอบถามเมย์ได้เลยทางเพจค่ะ สำหรับช่วงนี้นะคะ รถ Honda ก็ เริ่มทยอยมาลงบ้างแล้วนะคะสำหรับท่านใดที่สั่งจองเอาไว้นะคะ แต่ท่านใดที่กำลังตัดสินใจอยู่นะคะ ก็สามารถวางแผนการซื้อรถล่วงหน้าก่อนได้ เนื่องจากว่าตอนนี้นะคะ สถานการณ์สต็อกรถ ก็มีจำนวนจำกัดนะคะ ชอบรุ่นไหนสีอะไร ถ้ามีแนะนำก็จองไว้ก่อน เอาคิวไว้ก่อน จากนั้นเตรียมเอกสารทำสัญญาไฟแนนซ์ไว้รอ พอรถมาลง ก็สามารถกำหนดวันรับรถได้เลยนะคะ แบบนี้ นอกจากสีขาวกับสีดำนะคะของ Honda City ในรุ่น S แล้ว ยังมีอีก 2 สีให้เลือกซื้อนะคะ กับสีเทา Modern Steel ขออภัยค่ะ สีเทา Meteoroid นะคะ แล้วก็สีเงินลูน่า มี 4 สีด้วยกันนะคะสำหรับ Honda City รุ่น SCVT ค่ะ ราคาไม่รวมค่าสีนะคะก็ 579,500 บาท สำหรับสีขาว สีเงินและสีเทาค่ะ ส่วนสีดำเป็นสีมุกนะคะ เป็นสีพิเศษ ราคา 585,500 บาทค่ะ วันนี้เซลล์อาจจะหอบแดดนิดนึงนะคะ อากาศร้อนมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ ท่านใดถูกใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เมย์ได้นะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาชมคลิปกันแล้วถูกใจ ได้เห็นรถ Honda แต่งจัดเต็มแบบนี้ อยากสอบถามก็ทักหาเมย์ได้นะคะ ที่เพจเซลเมย์โคราชฮอนด้าค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามนะคะ ก็ ถูกใจฝากกันไว้อีกรอบหนึ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เมย์ได้ แล้วเจอกันได้ใหม่คลิปถัดไปวันนี้สวัสดีค่ะ